กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่องฟาร์มมงคลชัยนะครับ วันนี้เสาร์วันที่ห้า มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับเนาะ พาพ่อแม่พี่น้องมาสำรวจราคาควายอยู่ตลาดบ้านเหล่านางาม อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับสำหรับเสาร์เป็นนัดแรกของปีนี้ปีหกเก้าของเพิ่นนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องเขามารับชมรับฟังฝากกดติดตามด้วยครับเด้อ เพื่อบ่พลาดชมคลิปของตลาดเงินต่อไปนะครับ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปเบิ่งราคาควายลองเบิ่ง ราคาควายกันลองเบิ่ง มาเบิ่งแม่สูงสูง แม่ดอนสูงสูงนี่สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อย สี่สิบวันนั้นเจ็ดครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดครับ แม่ลูก แม่ลูกครับ แม่ลูกลูกแม่อย่างดีนะครับแม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับลูกแรกติดติดแม่
แม่นครับ
แม่ลูกลูกแม่ร้อยสี่สิบเจ็ดลูกแม่แม่ลูกนี่จักบาทครับนี่
แม่ลูกว่าอยากได้แปดเท่าไหร่
แม่ลูกอยากได้แปดหมื่นแม่เพิ่นท้องอีกไปครับ
ได้ เดือนแล้วครับ
ได้เดือนหนึงแล้วนะครับได้
แต่ว่าติดขึ้นว่าติดแล้วล่ะ
แม่ลูกว่าแปดหมื่นเนาะแม่ลูกว่าแปดหมื่นนะครับแม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดลูกแรกแม่ก็ทับติดแล้วแม่ลูกแปดหมื่นเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สามหกศูนย์
สามหกศูนย์
สามสี่เจ็ดเจ็ดครับ
สามสี่เจ็ดเจ็ดผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งแม่ลูกลูกแม่อย่างดี ดอนร้อยสี่สิบกว่านะครับ กว่าหน่อยกว่าหลาย กับทองบ่ทองแจ้งเพิ่งตรวจให้ลองเบิ่งนะครับแปดหมื่นกว่าบาทนะครับโทรสอบถามตามเบอร์โทรเพิ่นนะครับเด้อ ค่อยลอยไง ของตัวบ่ครับนี่ ของตัวบ่ อันนี้เอาเอาแม่นี่ก่อนแม่นี่ใหญ่ๆท้องดีครับนี่
ครับช่องดาวสยาม
ท้องดาวสยามใกล้สิคลอดแล้ว สูงร้อยเท่าใดสี่สิบเท่าใดครับ ร้อยสี่สิบสองบวกลบลูกสามในท้องสิ ท้องดาวสยามใกล้คลอดแล้วสูงร้อยสี่สิบสามนะครับ แม่ อ่างใหญ่ๆเขากว้างๆใหญ่ๆเขากว้างท้องดาวสยาม สูงร้อยสี่สิบสองนะครับ ท้องดาวสยามใบหลอดการผสมมีเนาะ
ครบครับ
ครับ ร้อยสี่สิบสองเปิดราคาเท่าไหร่ครับแม่นี่
เปิดไปหกหมื่นกว่าครับ
หกหมื่นกว่าบาทหกหมื่นกว่าบาทนะครับหกหมื่นกว่านะครับเด้ออันนี้ลูกสาวเพิ่นติ
ครับสาวลูกท้องสุกครับ
ลูกท้องสุกครับลูกสาวแม่นั่นแหละครับท้องสุก ไฟจะสองปีไป ลูกสาวท้องสุกก็ร้อยว่ามันร้อยสามสิบกว่านะครับ ร้อยสามสิบกว่าแล้วสามแปดสามเก้านะครับลูกสาวท้องสุกเปิดราคาเท่าไหร่ครับลูกสาวเพิ่น
เปิดได้สามสิบกว่าครับ
เปิดไปสามหมื่นกว่านะครับลูกสาวท้องสุกนะครับ แม่ทับติดแล้ว อันนี้ตัวนี้เป็นลูกสาวเจ้าท้องสุกนะครับเปิดไปสามหมื่นกว่าบาทนะครับ สามหมื่นกว่าบาทนะครับ ใส่ตัวใดอีกแม่นี่ก็แม่นบ่
แม่นี่แม่
อันนี้แม่ลูกติครับนี่ติ
อันนี้แม่ลูกครับ
แม่ลูกลูกแม่ครับนี่อันนี้แม่ลูก
ลูกลูกไม่ครับ
นะลูกเจ้าไม้ลูกน้อยๆลูกสาวลูกเจ้าสาวเป็นลูกเจ้าไม้นะครับ ลูกสาวเจ้าไม้นี่ลูกสาวเจ้าไม้นะครับแม่ลูก แม่ลูกลูกแม่นะครับลูกสาวเจ้าไม้ลูกสาวเป็นนะครับ สาวเจ้าไม้ แม่ลูกจักบาทครับนี่
แม่ลูกวางไว้หกหมื่นครับ
แม่ลูกห้องไปหกหมื่นเป็นลูกสาวเจ้าไม้นะครับนี่ลูก หูใหญ่เป็น ลูกสาวเจ้าไม้หกหมื่นบาท เราห้องไว้หกหมื่นบาทแม่ลูกลูกแม่ย่างนี้ หกหมื่นบาทลูกสาวเจ้าไม้นะครับ หกหมื่นบาทนะครับเมื่อแล้วมันบ่ครับ เอาเอาฝากเบอร์โทรเนี่ย
เต้เบอร์โทรยัง
เบอร์โทรมาเต้
นี่ใครอ่ะ
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สองศูนย์เก้า
สองศูนย์เก้า
แปดสองสองหนึ่งครับ
แปดสองสองหนึ่ง
ครับตัวนี้ครับ
แม่ดาวสยามเท่าไรหกหมื่นเท่าไรก่อนนี่ หกหมื่นห้าอ่าหกหมื่นห้าตัวนี้แม่สาวเด้ลูกท้องสุกนี่เด้ สามสิบห้าเนาะเอานะครับโทรสอบถามต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นเด้อครับเด้อเอาโชคๆมันหมานเด้อผู้มาขายก็ได้ ผู้ไปเลี้ยงก็เป็นแต่ซื้อไปเลี้ยงครับเพราะว่าท้องติดคักแล้วติดท้องคักแล้วนะครับแม่ นะครับ เอ่อ หกหมื่นห้าลูกสาวสามหมื่นห้า
ไปพูดว่า
แม่นี่แม่เดียวทีนี่
แม่ลูกแม่ลูกมัน
แม่ลูกเป็นที่ปูข้อนที่ลูกเพิ่น
พ่อครับ
จักบาทแม่ลูกครับนี่
แม่ลูกว่าจะได้
ฮะ
สามสิบ ไปนี่ละสามสิบหกสามสิบหก
สามสิบ สามสิบเท่าไหร่ สามสิบหกนะครับแม่ลูกสามหกแม่ดอนนี่เดียวเฮือมีลูก
นี่เดียวแม่นี่เดียวแม่แม่ลูก
แม่เดียวจักบาทครับนี่ดอน
มันว่าจะได้สิบเก้า
สิบเก้าพันนะครับเด้อเนี่ย
ตัวนี้ก็สิบเก้า
อันนี้ก็
อันนั้นก็เศร้าหกตัวลูกมันอยู่
แม่นี่ อันนี้แม่ลูกทีนี่
อันนี้แม่ลูกตัวตัวตัวแม่ลูกตัวนี้เอาสิบเก้าตัวนี้จะได้แปดพันเออลูกจะได้
อันนี้แม่ลูกเท่าไหร่ครับ แม่สิบเก้าแม่ลูกแปดพันนะครับลูกแม่ แล้วตัวนี้ได้ครับนี่
ตัวนี้สิบเก้า
ตัวนี้หมื่นเก้าพันนะครับหนึ่งหมื่นเก้าพันควายร้อยหน่อยๆนะครับ
เก้าพัน ไม่แม่มันกัน
อันแม่ดำนี่เด้แม่สาวดำนี่เด้
เนี่ยถ้าเราเอาพัน เอาสามพันตายมันหมื่นสิบสาม
สิบสาม สิบสามนะครับ
ครับสิบสาม
หนึ่งหมื่นสามแม่นั่นแม่นบอลนั่น
แม่แม่ลูกคนนี้ลูกคนนี้
เอามามาเอามา มาเบิ่งผู้มักในแม่ลูกลูกแม่ย่างดีครับ
แม่ลูกลูกแม่ ไอ้นี่
แม่ลูกลูกแม่เจ้าบาทครับนี่
สามสิบเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดพันบาทลูกแม่ย่างดีแม่นั่นแม่นบอล
บ่แม่
แม่นี่
ของเขาแม่นี่
สามหมื่นเจ็ดพันบาท
มาทางนี้
สามหมื่นเจ็ดพันบาทแม่นี่ร้อยสามแปดสามเก้าอยู่นะครับเป็นลูกตัวแม่ย่างดี อันนี้แม่ลูกลูกแม่นี่จักบาทนี่
แม่ว่าจะได้
แม่ลูกอันนี้ตัวแม่อันนี้ตัวดำนี่เป็นลูกเท่าใดก็ครับ สองหมื่นเท่าใดก็
สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดมันบ่ครับ
เนี่ยแม่ลูกตัวนี้
สองหมื่นแปดนะครับเอากล้วยหลายๆตัวนี่ละโทรสอบถามต่อรองเราข้าเบิ้ง
โต ว่าจิบตัวเนี่ยยังว่าท่านขายอ่ะ
แม่มักแม่ดอน เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งเก้าหก
หนึ่งเก้าหก
สองสามห้าศูนย์
สองสามสองสามยังก็
สองสามห้าศูนย์
สองสามหาศูนย์นะครับเอาสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ้ง นะครับเอาโชคๆกันมานะครับเด้อ ขายไปครับนี่ ขายไปนี่ แม่สาวน้อย
มันมีลูกเดียวเนี่ยว่า
ลูกพ่อใดครับนี่ ลูกพ่อใด
ไม่
ฮะ
พูดเอาผู้เจ้าของกล้วย
เด้ ใช้เดี๋ยวนี้ผู้เจ้าของโอ้
เอ้า เด้แม่ไงบ่
บ่
ร้อยว่าอีปากกล้วยบ้านบ้านตอกแป้น
ผู้ใด
เด้เพิ่นว่าวันนี้ซื้อนี่
เอาซื้อไหมเออฝากผมไปก็ได้
แต่ผู้นี้ก็อยู่บ้านข้อแหม
บ้านพ่อเออเจ้าซื้อได้ยังโทรหา
บ้าน บ้านข้อนู้นล้านตอกแป้นก็แม่นซั่น ผมก็กลับเสียนี้กันผมก็เรียนพันนี่กัน
เพิ่น ก่อน
ไปสถานการณ์ต้องการรวด
ไปกันนวลก็ได้ยังไงเล่าโง่มาส่ง
ขอผมหนีตำรวจฟังอยู่ดิ
โอ้ย
ตำรวจที่บ้านต้องแสงกันเนาะ วันไม่ได้เกี่ยวดอกจะไปถามว่าจะมันถือ
บรรยากาศ ตลาดบ้านเหล่านางงามนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น แม่สาวตูตูน ตัวแม่ทั้งคู่
เอาสิครับผู้ใต้ขอตัวละร้อยเออจบเลย
แม่ตู้นะครับของแปลกเอาไปแล้วครับบัด ซื้อขายกันแล้ว ขายกันแล้วขายกันแล้วไปไป นั่น
ขายแต่ไทยเดียวกันแล้วมันเลยเก่งใจกันอยู่ดิ้
เตี้ย โอ ยเนาะ
อันพ่อให้กันที่บ้านเขา ขายยาก
เตี้ยๆนี่เด้อถือคือแม่ถือ จักบาทน่ะ สิบสามห้าร้อยพอพันเตี้ย
คือบ้านเป็นกล้วยดอนคือดอก
สิบสามห้าร้อยนะครับ มาเดียวได้มากตัว สิบสามห้าร้อย
ซื้อช่อง
ฟาร์มมงคลชัย
ฟาร์มมงคลชัย
ครับเออฟาร์มมงคลชัย สิบสามห้าร้อยใส่ตัวใดอีกนี่เมื่อเราตี
โอ้ย
เอาสิบสามห้าร้อยอีแม่สูงสูงนี่ได้จักบาท
เก้าเจ็ด
อีแม่สูงสูงเท่าไรก็
เก้าเจ็ด
สูงเท่าไรมันเดียวนี่
สูงร้อย สี่สิบกว่าอยู่ดอก
สองหมื่นเจ็ด
ขึ้นและเด้
โอ้สองหมื่นเจ็ดพันบาทนะแม่สูงมึงด้วยครับ
ขึ้นได้สามหมื่นแล้วก็ได้
ขึ้นได้สามหมื่นแล้วสองหมื่นเจ็ดพันบาทนะสูง
ลูกช้างอุดรเด่น
สูงร้อยเท่าไรก็
ร้อยสี่สิบสองเลยอยู่ดอก
ซอยสี่สองอยู่แม่สาวเป็นสัตว์แล้ว
สี่สิบบวก
สี่สิบบวกนะแม่สาวนะครับลูกสร้างอุดรนะเปิดราคาไปไหนใส่สองหมื่นเจ็ด สองหมื่นเจ็ดพันบาท ต่อรองได้ แม่สาวพร้อมผสม เอาฝากเบอร์โทรเนี่ย เมื่อแล้วมันบ่
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หนึ่งหกเจ็ด
หนึ่งหกเจ็ด
หนึ่งหนึ่งสองหก
หนึ่งหนึ่งสองหกเอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ้งนี่แม่สูงสูงร้อยสี่สิบกว่า สองหมื่นเจ็ดพันบาทเป็นของไว้ซื้อต่อรองเอา
Thanh niên một mình không làm nó đéo thiết tha. Được bao nhiêu thì nó
ขายไปพอ
ขายเนี่ยเราซื้อหกพันหางที่ล่ะ ให้กำไรก็ลงกันเจ็ดพัน
ขายไปแม่ดอน
ยังครับยัง
นี่แม่สาวดอน
ได้เท่าไหร่ลงได้เจ็ดพันได้บ้าง
บ่เออสิบห้าได้อยู่
ฮะ
สิบห้าได้อยู่
เบิ่งแม่สาวดอนครับ มาเบิ่งแม่สาวดอนครับ แม่สาวดอนน้อยจักบาทเนาะครับนี่
โอ้ยสิบห้าเจ็ดร้อยครับ
สิบห้าเจ็ดร้อยพะนะครับ เผือกใสไล่กะ
ลูกไข่มุกขาว
สิบห้าเจ็ดร้อยลูกไข่มุกขาว ลูกสาวไข่มุกขาวสิบห้าเจ็ดร้อยเราห้องไว้ซื้อต่อรองเอา
ครับตัวรอง
ต่อรองเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สองสามสี่
สองสามสี่
สามสี่เก้าเก้า
สามสี่เก้าเก้าเอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองรับข้าวเท่าใดก็
สิบห้าเจ็ดร้อย
สิบห้าเจ็ดร้อย ตัวนี้ได้ครับตัวนี้น้อยๆนี่ได้บัด เตี้ยขายแล้วพะนะโอ้หมานแท้ขายแล้วพะนะ นี่ครับ หานแล้วมานแล้วไปเบิ่งคุ้ย งามกันนะ เบิ่งคุ้ยงามเสียสันใส่นอนใส่ละคุ้ย คือว่าตัวใหญ่แท้ป๊าดนี่เด้คุ้ยน้อยสองตัวเนี่ยเอา มันได้เฉียวไปละแม่ ตัวแม่คือตัวผู้นี่
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่ กล้วยเตี้ยกล้วยเตี้ยกล้วยปีกล้วยนี่แหละครับนี่
ได้น้องนะครับ
นี่น้องแล้วจักบาทครับแม่เตี้ยนี่
แม่เตี้ยเปิดไว้เจ็ดสิบเจ็ดครับ
เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดพันเจ็ดร้อยแม่เตี้ยนะครับมึงดูนี่โอ้บ่ใหญ่อีกแล้วครับมีแต่สิพึ่งออกครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อยนี่ตัวแม่เด้อครับเด้อ ตัวดอนนี่เด้อครับบัด
ตัวร้อนนี่ลูกโปเมืองเพชรครับ
ตัวดอนนี่ลูกสาวโก้เมืองเพชรเปิดไว้สิบห้าหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
อายุเจ็ดเดือน
ตัวแม่คือกัน อายุเจ็ดเดือน ลูกสาวโก้เมืองเพชรเจ็ดเดือน เปิดไว้หนึ่งหมื่นห้าพันบาทหนึ่งหมื่นห้าพันบาท หน้าเขากว้างดีเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ด
สามหนึ่งห้าสอง
สามหนึ่งห้าสองเอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ้งลูกสาวโก้เมืองเพชรกับแม่เตี้ยเนี่ยครับโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ้งนะครับเด้อ แม่นี่ขายไปเนาะครับนี่ แม่ลูกดีครับ แม่ลูกลูกแม่ย่างดีครับแม่ร้อยสามเจ็ดสามแปดอยู่แล้วครับ ปาดขนาดออกลูกแล้วยังอ่างอ่างลางอยู่ แม่ใหญ่ดีลูกตัวแม่นะครับ ลูกตัวแม่ย่างดีแม่ลูกจักบาทเนาะครับนี่ แม่ลูกห้องไว้สามหมื่นหกพันห้าร้อยห้องไว้ซื้อต่อรองเอาเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดแปดเจ็ด
เจ็ดแปดเจ็ด
ศูนย์หกสองศูนย์
ศูนย์หกสองศูนย์เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งเท่าใดก็แม่ลูกสามหมื่น สามหมื่นหกพันห้าร้อยบาทเด้อครับเด้อต่อ สอบถามตามเบอร์โทรเพิ่นเอานะครับ แม่ลูกลูกแม่ย่างดีครับ แม่ลูกลูกตัวเมียอย่างดีนะครับ เนาะครับนี่
โอ้ได้สายย่อมา
นะ ให้ย่อมา ย่อเท่าไหร่ล่ะนี่ ย่อจักเส้น
ร้อยสิบห้าหนึ่งร้อยสิบ
ร้อยสิบห้าเส้นท่องไป
ก็
บ่ฮู้จักร้อยสิบห้าบ่ฮู้จักคือกันว่าท่องบ่ท่อง คือบ่ล่วงมึงเนี่ยล่ะ
โอ้ยผมก็สิอยู่เวทอยู่ว่างเนาะผมก็สิบวกคาดวงนะ
ที่ ร้อยสิบห้าบวก
วัดดวง
จักว่าท่องบ่ท่องนะครับ เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ไม่สิบเก้า
เปิดไว้สิบเก้าครับหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับ แม่ร้อยสิบห้าบวกลบแม่เผือกนะครับจักทองบ่ทองเราบ่รู้คือกันเราซื้อมา เปิดไว้ สิบเก้าวันบ่ครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทได้มาตัวเดียวทีตัวเดียวเอาฝากเบอร์โทรไว้นะ
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามเจ็ด
ห้าสามเจ็ด
สี่ห้าห้าเจ็ดครับ
สี่ห้าห้าเจ็ดเอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อ เต้าลองมือนะครับเมื่อสิบเก้านะเราห้องไว้ซื้อ ต่อรองเอานะครับ
ฮะ
โอ้ลูกไผครับนี่ลูกพ่อไหนนี่
ของตัว
ฮะ
ตัว
ลูกท้องตีนโต
นะนะ
ลูกท้องตีนโต
อืมบ่ได้แล้ว
ลูกสาวท้องตีนโตครับ
ขาดทุนได้ยังเอา
ลูกสาวท้องตีนโตเพิ่นใส่เมามาก่อนมั่งนี่
นั่น
ลูกสาวท้องตีนโตครับ
ตามได้บัด
จักเราห้องเท่าไหร่บุพี่ ห้องไว้เท่าไหร่พี่นี่
ห้องไว้สาม
ห้องไว้สามหมื่นเลยครับ ห้องไว้สามหมื่นพันนะเอาฝากเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด ฮะ
ศูนย์แปดสามสาม
ศูนย์แปดสามสาม
เจ็ดห้าสาม
เจ็ดห้าสาม
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ศูนย์ศูนย์เจ็ดผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งห้องไว้สามหมื่นลูกสาวท้องตีนโตนะครับลูกสาวท้องตีนโตห้องไว้สามหมื่นโทรสอบถามต่อรองราคาเอาเด้อครับเด้อ เห็นแต่เอาตัวหน้าหนาอ้างๆพุ่น เราขี้เงี้ยวดี ลูกสาวท้องตีนโตครับผม <coughs> นี่เงี้ยวเงี้ยวดีครับ ตกน้ำเลี้ยงน้อยนึงดังเพิ่น เพิ่นใส่เมาครับนะครับ ควายงามเขามา มีประมาณนี้แหล้วครับเด้อ สามหมื่นนะครับ เวียดนาม ต่อ เฮ้ย เวียดนามติ๊กจ้อยนี่ติ๊กจ้อยนี่เนี่ย แม่สูงสูง โอ้เศร้าเจ็ด ควายนะครับ สิมีประมาณนี้ ตลาดบ้าน เหล่านอตลาดบ้านเหล่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะ สำหรับเสาร์วันที่ห้า มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเริ่มปีหกเก้านะตลาดแรกนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมกับฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อ เพื่อบ่พลาดชมคลิปตลาดอื่นต่อไปเอา สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังให้นะครับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ